ค่ะกลับมาช่วงนี้นะคะเราจะไปติดตามนะคะภาพรวมของตลาดทองคำกันบ้างถือว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดที่น่าลุ้นค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นปัจจัยเรื่องของการประชุม
อืม
FOMC ประเด็นเดียวเลยนะที่ตลาดรอคอยอยู่ในตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไปคุยกันเลยนะคะกับทางด้านของคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Classic Gold Futures ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนัท
สวัสดีค่ะคุณทวีรัตน์คุณจิรายุ
ค่ะคุณนัทคะดูเหมือนว่าราคาทองคำจะย่อลงมาต่ำกว่า
ค่ะ
1,300 เหรียญแล้วค่ะ
อืม
อย่างนี้คุณนัทมองยังไงคะสำหรับวันนี้วันพรุ่งนี้สำหรับนักลงทุนที่รอคอยว่าเขาจะวางตัวยังไงดีสำหรับผลที่จะออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็สำหรับคืนนี้นะก็นักลงทุนทองคำก็จับตารอนะคะช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่งบ้านเรานะที่จะมีการแถลงการออกมาของทางสรุปการประชุม FOMC นะคะก็ต้องดูว่าอย่างตอนนี้นะคะตลาดก็มีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีการปรับลดลงใน ที่ระดับ 10,000 ถึง 15,000 ล้านเหรียญนะคะหรือว่าตรงนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าราคาทองคำมีการถ้าเกิดว่ามีการปรับลด
ค่ะ
ตัววงเงินลงมาจริงนะคะตรงนั้นโอกาสที่จะกดดันราคาทองคำก็มีนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าปรับลดตามคาดนะคะตรงนั้นก็ถือว่าอาจจะไม่ได้ส่งผลทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงแรงๆนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการปรับลดมากกว่าคาดตรงนั้นก็ต้องบอกว่าอาจจะมีโอกาสที่จะกดดันราคาทองคำให้มีการปรับตัวลดลงไปแรงได้นะคะกับอีกทางหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่ามีการคงมาตรการไว้ที่เท่าเดิมนะคะแล้วก็ยังไม่ได้มีการปรับลดในครั้งนี้นะก็
อืม ค่ะ
ค่ะ
ถือว่าอาจจะบวกต่อราคาทองคำสั้นๆได้นะคะเพราะว่าถือว่าราคาทองคำก็มีการปรับย่อลงมาค่อนข้างแรงนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็ถือว่า ยังไม่ใช่บวกต่อทองคำในระยะยาวต่อไปนะเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอย่าลืมว่าการที่เฟดยังไม่ได้ลดในครั้งนี้นะแต่ว่าก็คาดการณ์ว่าในครั้งหน้าก็อาจจะต้องลดอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการปรับลดก็อาจจะเป็นบวกต่อราคาทองคำแค่ระยะสั้นเท่านั้นนะคะแต่ว่าก็ไม่น่าจะบวกขึ้นไปแรงมากนะคะแต่ว่าดูถ้ามาดูกันทางเทคนิคนะคะก็อย่างที่คุยกันตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะว่า
ค่ะ ค่ะ
ราคาทองคำก็มีแนวรับที่สำคัญ 1,350 เหรียญนะคะการที่หลุดแนวนั้นลงมานะก็ถือว่าโอกาสที่จะปรับตัวลงมาแรงนะแล้วก็เราก็เห็นได้ว่าพอหลุดระดับ 1,350 เหรียญลงมานะคะทางเทคนิคก็ถือว่ามีสัญญาณขายตามลงมานะคะแล้วก็ถือว่าราคาทองคำก็ลงมาแนวรับถัดไป 1,300 แล้วก็ 1,270 เหรียญ US ดอลลาร์นะซึ่งล่าสุดเมื่อเช้าวันนี้นะก็มีการหลุดระดับ 1,300 เหรียญลงมานะจะเห็นได้ว่าอย่างช่วง นะ ปัจจุบันนะคะเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ 1,297 เหรียญนะคะหลังจากที่ช่วงเช้ามีการหลุดระดับ
ค่ะ
1,300 เหรียญลงมาทำโลประมาณ 1,291 เหรียญนะแต่ว่าในช่วงการซื้อขายบ้านเรานะคะก็มีการดีดตัวขึ้นไปได้บ้างนะแต่ว่าถือว่าตอนนี้เนี่ยก็แกว่งตัวในกรอบที่แคบๆเท่านั้นนะคะแล้วก็รอผลการประชุมสำหรับค่ำคืนนี้นะเพราะฉะนั้นแนะนำนักลงทุนว่าสำหรับตอนนี้นะคะก็อาจจะดูว่า ตลาดเปิดมาวันพรุ่งนี้นะก็คงทราบผลกันแล้วนะคะว่าเป็นยังไงก็ต้องดูว่าผลการประชุมเป็นอย่างไร แล้วก็อาจจะพิจารณาการลงทุนอีกครั้งนะคะแต่ว่าถ้าเรามาวิเคราะห์กันในค่ำคืนนี้นะแนวรับแนวต้านอย่างตอนนี้นะคะแนวรับอยู่ที่ 1,295 เหรียญแล้วก็ 1,280 เหรียญ US ดอลลาร์นะส่วนแนวต้านอยู่ที่ระดับ 1,310 เหรียญแล้วก็ 1,330 เหรียญนะแต่ว่ากรอบของสัปดาห์นะให้ดูว่าถ้าราคาทองคำนะคะการที่หลุดระดับ 1,300 เหรียญลงมานะก็ยังแนะนำว่า โอกาสที่จะปรับลงต่อมีนะคะถ้าดูจากทางเทคนิค
อืม
เพราะฉะนั้นเป้าหมายนะคะถ้าเกิดว่าคนที่เปิด short position อยู่นะคะอาจจะมีเป้าการทำกำไรที่ระดับ
ค่ะ
1,280 เหรียญแล้วก็ 1,270 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะแต่ว่าแนะนำนักลงทุนว่า 1,270 เหรียญก็ถือว่าเป็นรับสำคัญอีกรับหนึ่งนะคะก็เป็นจุด low ล่าสุดที่ทำไว้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าหลุดแนวนั้นนะคะก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงแรงต่อได้ แต่ว่าเราก็ให้แนวรับของสัปดาห์อยู่ที่ระดับ 1,250 เหรียญนะคะส่วนแนวต้านด้านบนนะถ้าเกิดว่าออกมามีข่าวดีนะคะการที่ราคาทองคำจะ rebound ขึ้นไปก็มีนะคะแต่ก็ยังให้แนวต้านของสัปดาห์ที่ระดับ 1,350 เหรียญนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำนักลงทุนในช่วงนี้นะคะภาพทางเทคนิคเนี่ยถือว่ากลับลงมาเป็นทิศทางขาลงอีกครั้งในระยะสั้นนะเพราะฉะนั้นการที่ถ้าราคาทองคำปรับตัวขึ้นไปนะคะก็แนะนำว่าอาจจะเปิด short position ออกมาบริเวณแนวต้านต่างๆค่ะ
ค่ะนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าเกิดว่าผลของ FOMC ที่พูดถึงการจะถอยหรือว่าชะลอมาตรการ QE จากที่เคยอัดฉีดเดิม 85,000 ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยนะคะลงไปอีกเนี่ยอาจจะมีผลกับเรื่องของตัวค่าเงินบาทให้พลิกกลับมาอ่อนค่าได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะคุณณัฐคะ
ค่ะ ตรงนั้นก็ส่วนหนึ่งนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็ต้องดูว่าอย่างช่วงนี้เนี่ยตลาดหุ้นก็เริ่มกลับมาบวกนะแล้วถ้าเกิดว่ามีการลดขนาดตัวมาตรการ QE ลงนะคะ ส่วนหนึ่งก็ต้องดูว่า
ค่ะ
fund flow หลังจากนี้เนี่ยเงินต่างชาติจะกลับเข้ามาไหมนะคะ ถ้าเกิดว่า
อืม
มีการกลับเข้ามาไม่มากนะตรงนั้นก็โอกาสที่เงินบาทจะอ่อนค่าไปก็มีนะคะ แต่ว่าคาดว่าในช่วงนี้เงินบาทการที่จะอ่อนค่าก็น่าจะไม่ได้เยอะมากนักนะคะอาจจะไม่ได้ไปถึงระดับเดิม
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็อาจจะไม่ได้ส่งผลบวกต่อราคาทองคำในประเทศมากนักค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณนัทคะอย่างนี้ถ้าคนที่อยากจะลงทุนเขาอาจจะไม่ได้มองแค่อาทิตย์นี้แต่เขาอยากจะมองยาวๆในช่วงที่เหลือของปีนี้คุณนัทพอจะบอกจุดที่มันจะขึ้นไปสูงสุดของปีนี้ได้ไหมคะใน4 เดือนที่เหลือนี้น่าจะหยุดประมาณที่เท่าไหร่อะค่ะ
ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะ ตอนนี้ยังมองที่ระดับ 1,450 เหรียญ 1,500 เหรียญ US ดอลลาร์ก่อนนะก็ต้องดูว่าสำหรับผลการประชุมคืนนี้ออกมาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีการประเมินอีกครั้งนะ แต่ว่าอย่างช่วงนี้นะนักลงทุนก็อาจจะดูก่อนถ้าสำหรับนักลงทุนที่รอจะซื้อนะคะ
ค่ะ
อาจจะ
ค่ะ
รอผลการประชุมที่ชัดเจนก่อนในค่ำคืนนี้นะคะ แล้วก็
ค่ะ
ค่อยตัดสินใจเข้ามาอีกครั้งนะคะ แต่ว่าแนวรับที่สำคัญอย่างตอนนี้ที่ให้ไว้อย่างที่บอกว่า ถ้าคนจะดูเล่นระยะสั้นเราจะเข้ามาซื้อสะสมนะก็ดูที่แนวรับ 1,270 เหรียญ 1,250 เหรียญ US ดอลลาร์ก่อนนะคะ แต่ว่าก็ต้องเป็นลงทุนระยะสั้นคือเข้าแล้วก็ต้องออกเร็วขายออกเร็วค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะได้ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะคุณณัฐค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ